ทุกเรื่องราวที่พบเจอทำให้เติบโตและเข้มแข็ง โลกที่หมุนไปแต่ละวินาทีทำให้เราพบเจอกับหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งเรื่องราวดีๆ และคืนวันอันโหดร้าย ซึ่งทุกๆเรื่องราวที่เราพบเจอนั้นทำให้เราเติบโตและเข้มแข็งขึ้น ความสำเร็จในแต่ละก้าวของชีวิต ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับจังหวะที่ดีและโอกาสที่เหมาะสม สู้หมายถึงไม่แพ้ก็ชนะ แต่ถ้าเราไม่สู้เหลืออย่างเดียวคือแพ้แน่นอน เรามีแขนขาร่างกายครบถ้วน ทุกสัดส่วนเหมือนเช่นคนอื่นเขา จะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ใจเรา ว่าจะเอาหรือไม่เอาเท่านั้นเอง ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ